ในขณะที่ผมนั้นกำลังเล่นเอ่อเกมที่ไร้สาระอยู่นั้น คุณครูเขาก็ได้มอบหมายให้ผมมาทำงานที่แบบว่าเอ่อ งานตัดต่ออะไรพวกเนี้ยนะ ในขณะที่ผมนั้นไม่ได้ตัดอะไรมานานมากเลยอะใช่ ผมงานเยอะมาก ซึ่งมันยุ่งสำหรับผมนิดหน่อยอะนะ ใช่นิดหน่อยจริงๆอะแหละ ในวันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องของประวัติศาสตร์ประติมากรรม แล้วในวันนี้เราจะขอเสียงโมโมอิในการพากย์
なぜならこれを待ってください。
พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย
สวัสดีเราจะมาเป็นตัวแทนคุณกัน เพื่อมาพูดเรื่องปราสาทภูมิโปน ปราสาทภูมิโปนเป็นปราสาทศิลปะแบบขอบโบราณสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่หนึ่ง สิบสองถึงสิบสาม ตรงกับรัชสมัยพระเจ้าชัยวันตั้งแยกที่บ้านภูมิโปนตำบลอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ประกอบด้วยปราสาทอิฐสามหลัง และฐานปราสาทศิลาแลงอีกหนึ่งหลังตั้งเรียงกันจากเหนือไปใต้ปราสาทอิฐของที่สามซึ่งเป็นปรางประธานเป็นปราสาทหลังใหญ่ รูปแบบและเทคนิคการก่อสร้างปราสาทประธานเทียบได้กับปราสาทของสมัยก่อนพระนคร ร่วมสมัยกับปราสาทหลังที่หนึ่ง โดยความหมายของชื่อปราสาทแยกเป็นสองคำคือภูมิแปลว่า ดินแดน และโปน แปลว่าซ่อนตัว โมโมอิขอจบการรายงานแค่นี้
เสร็จแล้วก็หายไป
กุ้งที่มันสั่งอะ
<laughs> กุ้งที่มาสั่งโคตรเยอะ
ใครสั่งวะเนี่ย